อ่ะพี่แบ
งั้นเนอะ
ครับ
มค่ะกับ
อ่ะแบมครับกับเสี่ยวมี่
วันนี้ค่ะ
ครับผม
โน้ตสิบสามครับเป็นไงบ้างครับกับการ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นครับผม คือเอ่อเขาก็แบรนด์ใหญ่ นะครับผม แล้วก็รอบนี้แค่ไม่ใช่ที่ไทยอย่างเดียวแล้วก็เป็นอ่าฝั่ง Southeast Asia หมดเลยครับผมก็รู้สึกดีครับ
เป็นไงกับการทำงานกับเสี่ยวมี่ครั้งนี้แบบ
ครับผมก็คือรอบที่แล้วที่คือได้ถ่ายโฆษณาที่ประเทศเกาหลีครับผมตอนนั้นก็คือเอ่อทุกอย่างออกมา smooth ครับก็แบบการ working ด้วยกันอะไรหลายๆอย่างก็คือไม่มีอะไรเอ่อขัดข้องสักเท่าไหร่ครับผมแล้วก็ทางนี้เขาก็ support ผมแบบว่าเอ่อ all in เลยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบป้ายโฆษณา ของทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นด้วยครับผมก็เดี๋ยวสามารถน่าจะดูได้ครับตามหลายๆที่ในประเทศไทยนะครับผม
ทำไมแบมตัดสินใจร่วมงานกับเสี่ยวมี่ครั้งนี้ครับ
ก็จริงๆคือผมว่ามันเป็นคือเขาก็ reach out มาถึงผมก่อนด้วยครับผมแล้วก็หลายๆอย่างผมว่ามันคลิกกันครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อการที่เขาเอ่อ represent แบรนด์ของเขามันก็เข้ากับตัวผมด้วยอะไรด้วยครับผมแล้วหลังจากหลายๆครั้งที่เราได้ประชุมกันแล้วก็ได้คุยกันเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบการทำงานหลายๆอย่างมันน่าจะออกมา smooth ดีครับก็เลยเลือกที่จะทำกับ Xiaomi รอบนี้ครับผม
มีโอกาสได้
จุดเด่นของ product ตัวนี้เป็นยังไงครับแบม
อ่าใช่
จุดเด่นแล้วก็น่าจะเป็นอ่าเรื่องกล้องนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ New Design ที่เมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วผมแล้วส่วนตัวผมชอบสีขาวอยู่แล้วด้วยครับก็เอ่อผมว่ามัน represent ความเป็นตัวผมดีแล้วก็น่าจะ represent ถึงความเป็นตัวของหลายๆคนได้อะครับ
อย่างการเป็นกล้องนี่คือตอบโจทย์เราเลยไหมคะเพราะเราอาจจะชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือจะแบบ
ครับผมจริงๆก็คือผมก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วผมไม่ว่าจะเป็นรูปตัวผมเองหรือว่ารูปแบบสิ่งหลายๆอย่างรอบตัวผมอะครับผมเอ่อส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นถ่ายแมว <chuckles> ประมาณนี้ครับผมก็ <coughs> ผมว่าไอ้เอ่อเทคโนโลยีใหม่ที่เขานำมาไอ้สองร้อยอ่าเมกะพิกเซลเนี่ยครับผมผมว่ามันน่าตอบโจทย์ให้กับหลายๆคนครับผมครับ
ให้แบมฝากนะสำหรับเสี่ยวมี่สิบ
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากนะครับผมก็วันนี้ถึงจะเป็นการประกาศนะครับผมรอบแรกแต่ว่าในอนาคตนี้เดี๋ยวเรามีกิจกรรมแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างให้ติดตามแน่นอนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนอ่าคอยสนับสนุนทั้งผมแล้วก็
สาม
Xiaomi ด้วยแล้วกันครับผมครับ
เปิดปีใหม่มาก็งานปังๆเลยนะคะ
แบมครับ ช่วงหลังๆนี่ทำงานเมืองไทยบ่อย
อาใช่ครับผม
เป็นไงบ้างครับกับการบินมาทำงานที่บ้านเกิดตัวเองบ่อย
เอาจริงๆก็ดีครับผมแต่ว่าคือจริงๆมันก็มีหลายๆงานที่แบบว่ามันกองอยู่ตอนเนี้ยครับก็เลยผมอยากที่จะเคลียร์แต่ละงานให้เสร็จก่อนที่ผมจะไปทัวร์ที่อเมริกาผมว่าหลังจากอเมริกาจนถึงประมาณกลางปีอาจจะไม่ไม่ได้มีช่วงกลับไทยเยอะสักเท่าไรครับผมก็เลยอ่าพยายามที่จะเคลียร์งานหลายๆอย่างแล้วเวลาไปอเมริกาจะได้แบบสบายใจหน่อยครับผม
ตอนนี้แฟนๆที่ไทยจะได้เจอแบมบ่อยแค่ไหนคะช่วงครึ่งปี
อืมก่อนที่จะไปทัวร์ก็น่าจะได้เจออีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าก็มาแป๊บเดียวครับผมครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอสักประมาณ สามสี่ เดือนครับผม
ๆโอ้สามสี่เดือนนี่จะไม่ได้หาจะไม่ได้มาเลยไป
ก็ไปทัวร์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปทัวร์ไปเกาหลีก็ไม่ได้กลับครับผมก็คืออยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยใช่ครับผม
ทัวร์อย่างเดียว อยู่อเมริกาเลยอยู่แถบโน้นเลย
ใช่ครับผม
อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมตัวหนักเลยไหมคะสำหรับการจะไปทัวร์ที่อเมริการอบนี้เลย
อืมก็ถามว่าเรื่องตัวก็ คือเอาจริงๆก็คือพร้อมอยู่แล้วครับผมเพราะว่ายังไงทัวร์มันก็ได้ทัวร์ฝั่งเอเชียมาได้สักพักแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีแบบว่าต้องเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรสองสามอย่างไปโชว์ที่นู่นด้วยครับผมก็บอกไม่ได้ตรงนี้ <chuckles>
อย่างการโชว์ที่อเมริกากับทางเอเชียเรามันจะแตกต่างยังไง
อืมผมว่ามันอยู่ที่คนดูมากกว่าครับผมคืออ่าคนดูแถบฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมก็จะแบบว่าจะมีความคึกเยอะกว่าตรงนี้หน่อยนิดหนึ่งครับผมผมก็เลยอาจจะต้องแบบเตรียมโชว์อีกแบบหนึ่งไปให้เขาประมาณนี้ครับ
จะมีโอกาสกลับมาปิดทัวร์ที่ไทยอีกรอบไหมคะ
อันนี้โอ้โฮ <chuckles> เอ่อ <laughs>
ให้แฟนๆเรียกร้องอยากเห็น
หลายหลายคนเรียกร้อง
แน่นอน
<laughs>
เออ
ยังไงยังไงลังเล
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยหลุดนะ <chuckles>
อ่ แฟนๆหลุดแล้ว
แสดงว่ามีลุ้นได้ใช่ไหมแบม
อาถามว่ามีหวังไหมก็อาจจะครับผมแต่ว่าเอ่อ
แฟนๆจะได้เก็บตังค์รอ
เออ
ก็ต้องดูครับว่าหลายๆคนเขาเรียกร้องมากแค่ไหนถ้าเกิดยิ่งเรียกร้องเยอะก็เอ่อการที่มันจะเป็นจริงก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะมากขึ้นครับ
ต้องราชมังไหมคะ
ถ้ามาปิดนี่คือปิดที่ราชมังเลยไหมคะ
อืม <chuckles> เอ่อราชมังเหรอครับผมเอาจริงผมว่ามันก็ต้องดูสถานการณ์ของการทัวร์ที่อเมริกาก่อนด้วยครับว่าเป็นยังไงครับผมว่าจริงๆเอ่อถามว่า
Hello, uh, my name is Fahim. I'm from Amanz, uh, Malaysia. So I just quite curious why the Redmi Note thirteen series still using M I U I fourteen based on
ผมว่าน่าจะข้างนอกใช่ไหม
ก็นึกว่ามีมีเบรก
you
อะไร
best like in the Poco X six and M six
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นึกว่าแปลให้เหมือนกัน
เขาวอเขาวอปิด
มีสื่อก่อน
อ่ะโอเค
ไม่
อ่ะ
อ่ะเริ่ม
อ่ะปิดที่ราชมังต้อง
อ่ะแบมอย่างหลายคนรู้สึกว่าอยากให้ปิดที่ราชมังเรารู้สึกยังไงบ้างพอเราไปสัม
มัน เพราะว่าเขามากั้นไม่ให้ผมพูดเรื่องราชมังครับผม
ตอนแรกพี่ก็คิดเหมือนกันว่า
ไปช่วยแบม
เออแบมรู้สึกไงหลายคนรู้สึกว่าถ้าปิดมันต้องไปที่ราชมังคลาเพราะว่าเราเคยทวิตว่าอีกครั้งหนึ่ง
เชียร์เชียร์ให้ปิดที่ราช
ต้อง
ผมต้องราชมังแล้ว
อาใช่ครับผมคืออีกครั้งหนึ่งที่ผมบอกคือมันเป็นอ่าโชว์แบบว่า World Tour รอบหน้าครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นปิด encore ก็นับว่ายังเป็น World Tour รอบนี้ครับผมถามว่าราชมังนี่มีโอกาสไหมก็ถ้าให้พูดจริงก็คือมีครับแต่ว่าคือมันก็สองใจครับผมคือใจหนึ่งผมก็คืออยากเก็บไว้ให้มันเป็นของ ก็อตเซเว่น ครับผมแล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือแบบคือผมก็ไม่รู้ว่าด้วยตัวผมคนเดียวมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม แต่จริงๆพอเราได้ไปสัมผัสแล้วเราว่ามันต้องเตรียมการมากกว่าที่เดิมยังไงบ้าง
เพราะว่าสเกลมันก็ใหญ่
อืมคือสมมุติถ้าเกิดได้ทำจริงๆครับคือผมไม่อยากทำแนวนอนครับผมอยากทำเป็นแนวตั้งครับ
อ่า
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำแนวตั้งสักเท่าไรครับผมแล้วมันสามารถเล่นกับพื้นที่ได้มากขึ้นครับผมแบบใส่อะไรหลายๆอย่างได้ก็
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
แสดงว่าแบมก็ไปสำรวจสถานที่มาเรียบร้อยแล้ว
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วก็ต้องมาแล้วนะอย่างเงี้ย
มันก็คิดไว้ตั้งนานแล้วนะ <laughs>
อยู่ในใจแล้ว
อยู่ในใจก็คือก็หลังจากทัวร์ที่หลังจาก Stadium รอบที่แล้วที่ผมโชว์เสร็จไปเนี่ยคือมันก็มีไอเดียใหม่ๆครับผมทั้งแบบว่าข้อดีกับการโชว์ที่ Stadium แล้วก็ข้อเสียกับการโชว์ที่ Stadium ก็เลยต้องแบบว่าเอามาแบบปรับกันนิดนึงให้ทั้งคน perform แล้วก็คนดูเนี่ยเขา happy กับทุกสถานการณ์แล้วก็ happy กับทั้งแบบอากาศร้อนแล้วก็สถานที่แล้วก็หลายๆอย่างด้วยครับผม
มีการเตรียม
แต่โชว์ที่ผ่านมาหลายคนชื่นชมความทุ่มเทของแบมมากเลยนะให้ทั้งกับคนดูแล้วก็แฟนคลับเลย
อ๋อขอบคุณมากครับผมใช่ ถามว่าจริงๆภูมิใจไหมก็ภูมิใจครับผมแล้วก็จริงๆภูมิใจทางแฟนคลับทุกคนที่มาดูด้วยแล้วก็ภูมิใจกับอ่าตัวผมเองด้วยที่แบบว่าแบบตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อวันนี้ตลอดอ่าเก้าปีที่มันผ่านมาครับผมแล้วก็ภูมิใจในทีมหลายๆคนที่แบบเขาทุ่มเทด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมของประเทศไทยแล้วก็ทีมของเกาหลีด้วยครับผม
พอเรามาตรฐานไว้สูงขนาดนี้แฟนๆก็จะแบบว่ายิ่งคาดหวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้าของแบมจะต้องตัวแบืมกดดันไหมคะ
อ ม เอาจริงๆไม่ค่อยครับ
เออเพราะเราทำได้
<laughs> ยังมียังมีอีกหลายอย่างที่แบบยังยังไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมครับผมก็ยังน่าจะทำโชว์ที่มันดีกว่านี้ได้อีกสักสองสามโชว์ครับในอนาคตครับผมครับ
อ่ะแบมค่ะอย่างเมื่อกี้ก็คือเราแบบบอกมาว่ามี plan ก็อตเซเว่น หลายๆคนรอคอยเพราะมันมีแบบว่าข่าวลือมาเนอะว่าเราจะ
ก็คือแสดงว่าสองพันปี
รวมตัว
สองพันยี่สิบห้าสองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบห้า
ประมาณยี่สิบห้าใช่ไหม
ห้า
ยี่ห้า
ครับผม อันนี้ผมไม่ใช่ข่าวลือแล้วครับผมว่า
อืม
หัวหน้าทีมผมเขาบอกไปแล้วนะ
อ่า
<laughs> ครับผม
เราเชื่อมั่นได้เลยกับ leader เราเขาพูดเองแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมครับผมเอาจริงๆก็คือตอนนั้นผมว่ามันน่ามันน่าจะเป็นอ่าเวลาที่ดีที่สุดแล้วครับที่จะกลับมา comeback พร้อมกันเจ็ดคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอ่าตอนนั้นก็คือสองคนที่เขาอยู่ในกรมตอนนี้เขาก็จะออกมาด้วยครับแล้วก็เรามีเวลาหนึ่งปีที่สามารถเตรียมตัวแล้วก็เคลียร์งานเดี่ยวของแต่ละคนให้มาเจอกันเจ็ดคนได้ครับผมก็
ตอนนี้เริ่มเริ่มคุยงานกัน
น่าจะมีหวังครับ
คุยกันจริงจังหรือยังในกลุ่มๆของพวกเรา
เริ่มเริ่มบางเริ่มมีการคุยงานกัน
อ๋อจริงๆถ้าเรื่องคุยนี่ก็คุยกันตั้งแต่เขาเข้ากรมแล้วครับผม
อ่า
แบบก็เราก็ต้องเตรียมเวลาเอาไว้นิดนึงครับ
เพื่อนเพื่อนทุกคนโอเคนะแม่
ไอ้นะครับผม
เพื่อนทุกคนโอเค
ที่ผมคุยเรื่องเนี้ยเหรอครับผม
อ่า
เออ leader ผมพูดไปแล้วครับผมผมผมไม่รู้ผมผม
ผมก็ต้องโอเค
ผมก็โอเค
แค่พูดสิ่งที่เขาพูดเฉยๆครับ
อ๋อ
ครับ
เจอแน่มาแน่ปีสองพันยี่สิบห้า
มาแน่
คงโอเคมั้ง
อย่างนี้ก็คือก็คือกลับมาก็คือต้องราชมังคลาเท่านั้น
เออ
เอ่อหวังว่าก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นครับผม
จองยัง จองยัง
จองล่วงหน้าเลยนะ
จอง
จะโอ้โหล่วงหน้าเป็นปีเหรอครับผม
อ่าก็ต้องรู้นะเป็น
แล้วเอาเลย
ต้องจองแล้ว
ปี
ลูกจองเลย
ต้องจองแล้ว
ไม่เอ้ยอันนั้นผมไม่รู้
อย่างไรอย่างไรคนมองว่าแบมจะต้องดูแล production เพราะที่ผ่านมาเราก็ดูแลของเราเองในราชมังคลาแบมคิดว่ามันจะต้องยังไงบ้างกับ
<laughs> คือ
production สไตล์แบมแบม
อืมเอาจะให้ผมบอกทุกอย่างตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็นอกจากแนวตั้งแล้ว
คือ
เออ
เออแนวตั้งแล้วอ่ะสมมติถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆคือผมก็อาจจะต้องมาลอง test ด้วยตัวเองก่อนละกันครับผมแล้วดูว่ามันเป็นยังไงแต่เผื่อจะได้นำสิ่งดีๆแบบว่าไปใส่เพิ่มในตอนที่เป็น ก็อต เซเว่น ครับผม
อืม
ก็อืมผมว่ายังไงก็หลังจากสามปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มทำงานเดี่ยวผมว่า member หลายๆคนก็เริ่มที่จะ <laughs> อ่าฟังสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นน้องเล็กด้วยผมเข้าใจครับผมแต่ว่าแบบด้วยการทำงานกับหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ยังถือว่ายังคงอยู่ในแบบว่าสีสันที่มันยังเป็นความเป็น K-pop ความเป็น ก็อต เซเว่น แล้วก็ความเป็น idol อยู่ครับผมซึ่งเอ่อพอหลายๆคนเริ่มฟังแบบอืม opinion ของผมเนี่ยคือผมว่าก็เรื่องโชว์อาจจะแบบได้ร่วมในส่วนหนึ่งแล้วก็ member ก็อาจจะยอมให้ผมทำในส่วนหนึ่งด้วยครับผม
แต่ขออนุญาตถามเรื่องกับประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ราชมังที่รู้สึกแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
<laughs>
จริงๆตรงนี้แบมได้มองตรงนั้นแล้วสามารถไปแก้อนาคตไหมหรือว่ามันจะต้องเรื่องเสียงเรื่องลำโพงหรือเรื่องสถานที่หรือเรื่องความร้อน
เออ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่เอ่อผมว่า งานงานนั้นมันอืมไม่ ไม่ใช่ครับผมเรียกไงดีอะถามว่าเสียใจไหมที่ราชมังครั้งแรกของผมเป็นอย่างนั้นถามว่าก็แอบเสียดายแหละผมแต่ว่าผมว่ามันงานคนละแบบกันเนาะแล้วก็คนจัดก็คนละคนกันด้วยครับผมซึ่งเอ่อคือถามว่ามีอะไรที่สามารถเอาแบบ สองสาม จุดที่สามารถเอามาใช้ช่วยในอนาคตกับการโชว์ที่ราชมังของผมไหมเขาบอกว่าไม่ครับ <laughs> ครับผมทั้งข้อดีข้อเสียไม่มีเลยครับผมว่าผมว่ามันเป็นงานคนละสเกลกันครับผมครับ
หลายคนยกแบมเป็นไอดอลในการที่แบบเป็นศิลปินก็จริงแต่สามารถจะมาพูดอะไรบ้างที่แบบที่ควรสมควรจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม <chuckles> จริงๆคือเอ่อผมก็คือผมก็รู้สึกดีนะครับที่หลายคนเขายอมรับให้แบบว่าผมแบบว่าแบบเป็นแบบกับการที่ผมกล้าออกมาพูดเพื่อที่จะแบบว่านำไอ้วงการบันเทิงเนี่ยไปในจุดที่สูงขึ้นแล้วก็จุดที่แบบว่าเอ่อคนดูเนี่ยเขา happy มากขึ้นกับหลายๆงานครับผมแต่ว่าอีกใจหนึ่งผมก็รู้สึกกังวลครับเพราะว่าแบบมันจะดูเหมือนกับกลายเป็นแบบผมแบบดูเป็นคนบ่นเยอะแล้วก็แบบว่า <chuckles> แล้วก็ดูเป็นแบบบางทีแบบหลายๆรอบที่ผมลงไปคือถามว่าผมเสียวไหมก็เสียวครับเพราะว่า <chuckles> เพราะว่าเขาก็แบบว่าบริษัทใหญ่ๆกันทั้งนั้นครับผมแต่ว่าผมว่าผมก็ต้องมั่นใจแล้วก็มั่นใจกับคนดูเอาไว้ก่อนครับเพราะว่าแบบสุดท้ายบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ถ้าเกิดเขาไม่มีคนดูเขาก็ไม่มีอะไรเลยอะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องเอาผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นหลักก่อนครับผม
แบมรู้สึกไงบ้างพอแฟนรู้สึกว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้เขากับการที่เอาความในใจเขาไปพูด
อืม
ไปมีพูดแทน
และงานหน้ามันก็จะปรับเปลี่ยนไปตรงนี้เราดีใจแค่ไหน
อืม จริงๆก็ดีใจครับผมแล้วก็ผมว่าคือแบบเดี๋ยวนี้มันก็โลกเรามันก็เปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งผมว่าเอ่อคนดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาดูเป็นครับทั้งเรื่อง Production เรื่องเสียงไม่ว่าเสื้อผ้าหรืออะไรคือไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบว่าเราขึ้นมาเต้นร้องแล้วเขาก็ดพอใจแล้วมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วเนาะผมก็เลยแบบต้องเอ่อต้องตามโลกหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมว่าควรที่จะทำคือไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของเมืองนอกหรือของไทยหรือว่าของ K-pop ก็ตามเนี่ยคือ จะทำทั้งทีผมว่ามันก็ต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นนะครับผมก็เลยแบบพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดครับ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ